สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ 20 ตุลา68 นะครับเดี๋ยวผมจะแพ็คกีตาร์ไว้คืนนี้เลยแล้วก็พรุ่งนี้จะได้ช่วงให้สายนำไปนำส่ง EMS ให้นะครับ ผมจะได้กลับมาสอนนักเรียนตอนบ่ายทันด้วยครับ ดูแลด้วยใจครับวันหนึ่งผมดูแลกีตาร์ตัวเดียวไปเลยผมไม่ได้แค่ยอดขายนะไม่ใช่เป็นร้านค้า นะครับสภาพสวยงามทุกอย่างเหมือนในคลิปนะครับ สี black satin นะครับเวลาโดนไฟมันจะออกกินเป็นขอบขาวๆด้วยนะครับ สวยงามนะครับ ผมหย่อนสายไปให้นะครับ การกระแทกผมมีเยอะมากคุณไม่ต้องกลัวใช้ยังไงก็ไม่มีทางหมดอ่ะผมซื้อมาสำรองตลอด นะครับสภาพก่อนแพ็คก็ไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพเหมือนคลิป ทุกอย่างนะครับตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ ริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาเท่านั้นครับ อะไรหก ครับพอดี มีคนบ่นครับว่านมหก เต็มพื้น ผมแก่แล้วครับเบอร์ก็ทำงานบ้างอะไรบ้างนะครับ คอสวยงามนะครับ ลูกบิดพลาสติกยังอยู่นี่ครับการกระแทกผมม้วนบะล่มเลย เดี๋ยวผมแพ็คเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตอนแพ็คเลยครับจะได้ไวๆนะ ไปครับ สวัสดีครับอีกทีนะครับยืนยันตอนนี้ก็เป็นทุ่ม40กว่าละผ่านไป20นาทีนะครับ นี่ครับผมพันการกระแทกเนี่ยการที่เราใช้การกระแทกมือหนึ่งเราใช้อย่างปุ่มหนาสุดเนี่ยนะครับราคาแพงหน่อย แต่มันจะการกระแทกได้ดีมาก มันดีครับแพงแต่มันดีอะ ซื้อแบบห่วยๆปุ่มเล็กๆมันก็ไม่ดีนะครับ หลายท่านแพ็คบางกว่านี้อีกนะที่เฉพาะ body นะให้ดูเฉพาะ body ก่อนนะคอยังอีกเยอะครับ หลายท่านแพ็คบางกว่านี้ก็ส่งกันแล้ว ผมแพ็คจนหนาจนไม่เห็นตัวกีตาร์แล้วครับผมยังไม่พอเลย เดี๋ยวผมจะเอาการกระแทกปั้นๆเป็นก้อนๆแปะรอบนี้ อีกครับ เราจะต้องทำสลักหนุนตรงนี้ให้หนาๆเพื่อให้ตรงคอ ที่เป็น set neck เนี่ยไม่กระแทกพื้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบนี้นะครับ การกระแทกอย่างเงี้ยหนาๆอย่างเงี้ยมาอย่างนี้เลย โปะหนาๆแบบนี้นะครับเนี่ยปั้นเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยโปะรอบตัวเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ค่าการกระแทกจะเยอะค่าการกระแทกแพงไม่สนใจครับผมดูแลคุณด้วยใจครับ ครับถ้าคุณนึกภาพที่ผมพูดไม่ออกก็นี่ครับ แพ็คหนาแล้วนะครับประมาณ 4-5 ชั้นแล้วก็นี่ครับปั้นก้อนๆอย่างเงี้ย โปะไปอีกครับ นี่ด้านหลังก่อนนะครับมันจะได้การกระแทกได้นะครับดึงๆแล้วเดี๋ยวไปวางด้านหน้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแพ็คคอ นี่ครับมันจะเปลืองการกระแทกมากเลยแล้วกล่องมันจะต้องใช้กล่องใหญ่ค่าส่งมันจะแพงขึ้นครับ ผมไม่สนครับ นี่ครับหนาสุดๆไปครับเดี๋ยวไปให้เสร็จเลย อัปเดตให้ดูเฉพาะนี่เฉพาะด้านหลังนะครับเห็นไหมครับคุณ ปั้นกลมๆอย่างเงี้ยหนาขนาดเนี้ยโปะลงไปบนที่เราโปะไปแล้วเห็นไหมฮะ ชั้นแล้วชั้นเล่านะครับ กำขนาดนี้ครับ ถ้าไปซื้อแยกนะ3แผ่นเนี้ยรีมเนี้ยเท่ากับ45 บาท3ปั้นนะครับ นี่ใช้ประมาณ8-9 แผ่นนะครับ45 บาทคูณ9นี่ เราเข้าไปเกือบ100แล้วเฉพาะด้านหลังตรงเฉพาะปั้นนี้นะ ผมไม่สนหรอก เราซื้อรีมใหญ่ก็ประหยัดหน่อย นี่ครับเฉพาะด้านหลังอะคุณ เนี่ยอะไรจะกระแทกเขาได้นะครับ เนี่ยคุณ เห็นไหมเดี๋ยวเราต้องทำให้คอเนี่ยแล้วข้อดีคือมันทำให้คอยกขึ้นด้วยเห็นไหมฮะ พอเราแพ็คสูงเนี่ย ลงไปเนี่ยบึ้งปึ้งเนี่ยคอยกขึ้นเดี๋ยวเราก็จะลองคอด้วยให้มันรองรับเดี๋ยวด้านหน้าทำเช่นกันครับเป็นก้อนๆแพ็คหนาอย่างนี้เลย เดี๋ยวค่อยมาแพ็คคอกันเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนแพ็คคอเสร็จแล้วเลยนะครับมันจะได้ไว นะครับเดี๋ยวด้านหน้าก็แพ็คแบบเดียวกันเนี่ยครับ สวัสดีครับเรียบร้อยครับมาดูอัปเดตกันครับว่าผมแพ็คให้คุณหนาขนาดไหน ผมขอค่าแพ็คนะ300รวมค่าแพ็ครวมส่ง EMS นะครับ คุณเชื่อไหม เบ็ดเสร็จแล้วผมเกิน300ทุกครั้ง400กว่าขึ้นไปจนถึง500กว่าเลย คุณดูผมแพ็คกระแทกนะเดี๋ยวคุณมาดูนะครับเนี่ยม้วนใหญ่ๆนะใช้ไปเยอะมากเราใช้ไปเกือบ1 ใน 3แล้วครับ คนอื่นเขาแพ็คได้ประมาณ10กว่าตัวนะผมแพ็คได้ไม่เกิน4ตัวหมด คุณดูนะครับความหนาของกีตาร์คุณเนี่ยจริงๆส่งอย่างนี้เลยนะถ้าเขาให้ส่งนะส่งได้เลยกระแทกไงก็ไม่พังแล้วครับ จริงๆนะครับเดี๋ยวคุณดูนะ เฉพาะรีมที่เป็นหนาๆเนี่ยโปะเห็นไหมที่ผมบอกว่า body ด้านหน้าด้านหลังอ่ะปั้นอย่างเงี้ย ก้อนๆอย่างเงี้ยโปะทั่ว body เลย คุณดูด้านข้างเลยครับ ผมหมุนจนแบบ ด้านข้างคอคุณเห็นไหมครับจากคอนิดเดียวเนี่ยกลายเป็นคอขนาดใหญ่ขนาดเนี้ย กดยังไงก็ไม่ลงนะ นี่นะครับ เราเป็นมือกีตาร์ต้องรู้ว่าจุดตายของกีตาร์แต่ละตัวที่เราจะส่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนจุดอ่อนมันอะ เราก็ต้องช่วยมันเดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันท้ากันหนาหมดเนี่ยกระแทกลงพื้นยังไม่มีเสียงไม้กระแทกพื้นเลยคุณ เนี่ยปั้นหนาๆอย่างเงี้ยผมปั้นมาให้คุณเนี่ย คุณแกะก็กระชากออกอย่างเดียวเลยนะ ด้านข้างของคอไหมฮะเนี่ยปั้นหนาๆอย่างเงี้ย โปะด้านข้างไปอีกนะจริงๆมันเข้าไม่ถึงหรอก มันเข้าก็ติด body มันเข้ามาไม่ถึงคอหรอกแต่กันไว้เถอะ นะจะเป็นอะไรไปผมไม่ต้องการคำว่าพลาด หรืออย่างนี้ทำดีกว่าอย่าไปอย่างนั้นไม่เอา นะครับ ทำไปเลย อย่าไปหวังพึ่ง ขนส่งนี่ครับหนาปึ๊กเลยคอเลยหนาขนาดนี้ ผมจะลองเดี๋ยวค่อยโยนให้ดู ดูด้านหลังก่อนครับ ด้านหลังเห็นไหมฮะ ตรงนี้ผมปั้นก้อนหนาๆเนี่ยทำเป็นสลัก คอมันอยู่ด้านในนะสลักมันหนาขนาดเนี้ย พอลงไปตรงนี้จะกระแทกก่อนตรง set neck ตรงนี้จะไม่กระเทือนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับดามด้วยหนาๆอย่างเงี้ยทั้งดุ้นอย่างเงี้ย นะ นี่ชั้นหนาๆแล้วนะก็ดามทั้งดุ้นอย่างนี้ตรงไปอีก ตรงไปถึงคออย่างหนาตรงหัวแหลมๆตรงเนี้ย โบกเข้าไปด้วยการกระแทกอย่างนี้ครับ กระแทกยังไงก็ไม่ถึงไม้เราแล้ว เวลาเขาโยนนะฮะ จุดตายตรงคอนะ กระเด้งนะครับคุณ โยนไงก็เด้งครับ คอคุณอยู่ตรงนี้ เนี่ย ไม่ถึงคอหรอกครับ หนาๆเนี่ยยังไม่ใช่คอนะ หนาๆเนี่ยคือการกระแทกนะครับคอคุณอยู่ข้างในนู่น นี่ครับ เข้าไม่ถึงคอคุณหรอก เอาละเดี๋ยวผมตีรังใส่เลยเดี๋ยวมาดูกันนะครับตีรังเสร็จยิ่งแข็งแรงอีกครับ เนี่ยตรงนี้ครับต้องลองหนาๆขึ้นมาหนาๆประมาณนี้ หนาประมาณนี้ก้อนขนาดนี้ครับโปะลงไปให้มันเป็นสลัก ดันไว้ นะมันจะลองไม่ให้ตรงเส้นเล็กโดน กระแทกนะครับ นี่ครับ ครับขั้นตอนต่อมา safe ยิ่งกว่า safe ขึ้นไปอีกหลายชั้นครับผมไม่ใช้ลังกระดาษธรรมดานะ เนี่ยถ้าเกิดลังหาซื้อได้นะผมจะซื้อลังแอร์นะครับลังแอร์มีความหนาและแข็งแรงมากแต่ราคามันแพงนะครับลังกีตาร์มันบางครับ แต่ถ้าเกิดหาลังแอร์ไม่ได้ผมก็ใช้ลังกีตาร์ธรรมดาแล้วก็ยัดกระดาษเข้าไปให้มันหนาได้ครับ นี่ครับเราก็ต้องตัดลังแอร์นะครับไปซื้อที่ร้านขายแอร์นะครับ แล้วก็มาตัดเป็นลังนะครับ ก่อนที่จะปิดตรงนี้เราจะทำอันนี้กั้นด้วยครับเห็นไหมฮะ กั้น body อีกชั้นหนึ่งเวลาเขาวางทับเนี่ย มันก็จะมีอันนี้กั้นอีกชั้นหนึ่ง กระดาษรองไว้นะครับ แล้วก็ปิดฝา พวกด้านข้างเนี่ยก็หากระดาษยันนะครับกระดาษแข็งๆกระดาษแอร์ครับ ปลอดภัยแน่นอนครับเนี่ย ปิดมาเนี่ยไม่มีทางโดนหรอกแล้วก็ปิดฝานี่มาปั้ง แข็งแรงสุดๆเลยครับคุณ โยนไปไม่กระเทือนนะ ดูแลด้วยใจครับ นี่ครับคุณไม่ต้องกลัวเลยนะภายในกล่องก็ยังซับซ้อน ผมเอากระดาษแข็งๆมาบังคอบังอะไรหมดอีกนะครับตรงนี้ก็จะบังหลายชั้นก่อนที่จะปิดลงอย่างนี้นะครับแล้วปิดลงด้วยแข็งๆอย่างนี้ เมื่อเขาวางกระแทกเนี่ย มันจะไม่โดนคอเราแล้ว นะฮะวางของหนักทับเนี่ยมันก็จะไม่โดนคอแล้ว safe ไปได้เยอะครับ ถ้าจะให้พังต้องเอารถมาขับแล้วทับครับถึงจะพัง เขากล่องมันใหญ่ค่าส่งจะแพงเลยครับไม่เป็นไรผมไม่สนเดี๋ยวพรุ่งนี้สายๆ ประมาณช่วง 11 โมงเที่ยงประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมไปส่งให้ครับ ที่จังหวัดผมเนี่ยเขานำรถเขาออกส่งตอนรอบ 4 โมงเย็นรอบเดียวครับไม่ต้องกลัวไปทัน 4 โมงจบแล้วเขาส่ง EMS ภายในวันเดียวด้วยซ้ำครับส่งเร็วมากอย่างช้าไม่เกิน2 วันครับดูแลด้วยใจครับ ทุกท่านที่ซื้อของกับผมนะผมดูแลแบบนี้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับคุณ แพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกินเวลาเข้าไปตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งมีละครแล้วครับมีละคร ครับ กล่องแข็งแรงทนทานเลยครับ ใช้กล่องที่หนากว่าตัวกีตาร์นะครับกีตาร์จริงๆตัวบางมากนะตัวบางแค่นี้เองเหมือน Ibanez S Series อ่ะ แค่นี้เองครับแต่ผมจำเป็นต้องใช้กล่องใหญ่นะครับ เพื่อไม่ให้มันกระแทกแล้วโดนกีตาร์ อยู่ตรงนี้ครับกระแทกไม่โดน ค่าส่งกล่องใหญ่ก็จะแพงกว่ากล่องเล็กครับแต่ไม่เป็นไรหรอกครับมันปลอดภัยผมไม่ต้องการคำว่าพลาด นะครับ ถ้าไม่เอารถมาทับนะไม่พัง โยนก็โยนไปเถอะ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมนำส่ง EMS ให้นะคุณสบายมากนะคุณแข็งแรงมาก กล่องนี้กระดาษอย่างแข็งครับกดลงไปเนี่ยข้างในยังมีกระดาษอีกชั้นนึงนะครับยังไม่ถึงกีตาร์ พ้นจากกระดาษชั้นที่2ข้างในยังมีการกระแทกอีกหลายชั้นรองอยู่ครับ หมดกังวลได้เลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมนำส่งให้นะครับคุณขอบพระคุณมากๆนะครับ ดูแลด้วยใจครับ